ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาหากินข้าวแล้วครับแทงเอี่ยนครับผมแทงปลาไหลครับ นี่ครับหมาย บรรยากาศบ้านเฮาครับหน้าแล้ง นี่ครับ ผลครับแทงไว้แล้วครับ ถือแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายตอนแทงให้เบิ่งนะครับ ครับ เห็นแหลมครับ ครับเดี๋ยวจะไป เอาตัวมาให้เบิ่งครับผม หาลุ้นนำกันนะครับผม นี่ครับ ลุ้นกันเด้อครับ อยู่ครับ ลุ้นมึงครับ คุณครับหูมันครับโอ้เห็นว่าครับ กี่แทงมาได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ลุ้นนำกันครับ นกกระเว้ากับฮ้องดีครับ ช่วงนี้ก็นกกระเว้าหาคู่ครับผมหาไข่ ดินเหนียว จกยากครับ โตแล้วนะครับ ฟังเสียงนกไปก่อนครับผม จกยากครับ หูหน่อยครับดินเหนียวน้ำ เวลาแทงถือนะครับจะ โอ้โตงามอยู่ครับผม เอาลุ้นกันครับ มันสูครับ ต้องเปิดหูดีๆกันครับ ตัวงามอยู่ครับลุ้นนำกันครับ โอ้โหรุ่นนี้ งามๆเลย งามๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ งามเลยครับ อันแต้มแรกมาแล้วครับผม เอา ครับนี่ครับ ลุ้นกันต่อเลยครับ งามมาแล้วหนึ่งแต้มครับผม ตัวสองนะครับนี่ ถึงแล้วครับ กี่ทายไม่รู้ว่าติดว่าติดนะครับ ช็อตแทงให้เบิ่งเมื่อกี้ คือสิบ่ติดต่อครับกล้อง มาลุ้นมึงครับตัวสอง นี่ครับเห็นตัวมั้งครับ แต้มสองมาแล้วครับ สาเก่าแล้วครับแจกเอา ถัดกันมานิดนึงครับ เสียงได้ยินเสียงไหมครับ เสียงมันฮ้องครับ นะครับนี่งามๆครับ งามครับผม แต้มสอง นี่ครับแต้มแรกกับแต้มสองครับ ครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับ ช็อตแทงเมื่อกี้ท้ายคือติดบ่บุครับ ท้ายเบิ้งแล้ว กล้องไม่บันทึกครับ นี่ครับ มันจะมักอยู่แบบนี้แหละครับปลาไหล เอาแล้วครับถึงแล้วครับ ถืออีกแล้วครับผม สับกันครับ ซ้ำบ่ถึก ต้องซ้ำมันชัวร์ก่อนครับ หาใหม่อีกก่อนครับผม ซ้ำบ่ถือครับ อันแหลมหมุนครับผมมึง แหลมติ่งแล้วครับ หาใหม่ขุดก่อนเลยครับ นี่ครับแต้มสามครับไล่หาเบิ่งครับ มันอยู่ข้างบนครับผม ข้างล่างลงบ่ได้ครับข้างล่างแข็งครับ แทงซ้ำบ่ถือครับผม มันอยู่ใต้หากไม้ โอ้ อยู่ใต้ไม้ครับ ทั้งหินครับผม มาลุ้นนำกันด้วยครับ เสียวได้บ่ครับ ครับเบิ่งกันครับออกมาแล้วครับโอ้เกือบขาดครับ แต้มสามครับผม นี่ครับสามแต้มครับ เอาถุงมาใส่กันครับผม มาลุ้นกันครับว่าสาหน่วยนี้จะได้จักตัวครับผม มุมเดียวกับสามไปแล้วครับ นะครับ ถุงก็ขาด ติดตามกันต่อครับ สรุปครับ สาหน่วยนี้นี่ได้สี่แต้มครับผม นะครับ สอง สาม สี่ครับ นี่ครับ สี่แต้มครับ สาเดียวครับ นี่ครับ ถ้าไปลุ้นกันต่อได้ครับผม เพื่อสิหมานครับ ครับ มาสรุปผลงานให้เบิ่งครับผม นะครับ ได้จักแต้มครับ ถ้าเบิ่งกันครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ สองแต้มครับผม สามแต้มครับ สี่แต้มครับผม ได้ห้าครับ ห้าแต้มครับผม ฝากไว้ในเด้อครับ นี่ พอได้ต้มได้กินแลงครับ หมานอยู่ครับ สาหน่วยเดียวก็ได้สี่โตแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ถ้าติดตามชมคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ